ว่าดิฉัน เขาว่าดิฉันไม่ต้องดูเขานะคะ เขาว่าดิฉัน ผู้ร้องเพลงเพราะๆเมื่อกี้ใจแต่งแม่อุ้มร้องเองนะคะ เพลงแม่อุ้มเองค่ะ
ฟิลเตอร์แก่เกิน
เอาเขาข่อยก็ถือกลุ่มมาอิจฉา นี่เมื่อวานเนี้ย AI ตัดให้แพ้ไปเลยไง เขาส่งรู้ไม่กี่ลูกเขาก็ไม่แพ้ คนนี้ส่งลงไปไปแพ้เขาซ้ำ
AI รับน้ำหนักไม่ไหว
เมื่อเช้าก็บอกด้อมหวานแต่เช้าเลยว่าสัน นั่นเหลียวไข่เสิร์ฟบ่ได้มันก็เลยบ่หวานซ้ำของข่อย เจ้าบ้านเขาเจ้าบ้านกวนแต่เช้าๆวะ2 วันเข้าครั้งมา ไอ้พวกลูกบ้านนะเข้าบ่อยมากเขาก็เลยตัดแพ้ค่ะ รอไลฟ์จากแม่แน่นอนค่ะ เราจะ
บ่มีรถ
ตุ้มไม่ใช่ลูกรัก AI
บ่มีบ้านบ่มีงานดีๆคือ
แล้วเขาไปแล้วก็เฮ็ดบ่คือบ้านคือเมี่ยงเขา
ความฝันเอ่ยไปกินข้าวนำสาม วัน
สวัสดีค่ะพี่ฟ้า
อ้ายเว้า เอามาอ้างเพื่อหาทางย่างปล่อยมือ
ขอจอกัน
กัน อ้าย บ่ นั้น ใจน้องบ่
เขาซ้อมคออยู่ค่ะ อย่ามาพ่อพอออกจะรอ
ซอยกันบ่เคยอยากสักนาที
เพลงมวนค่ะ
ก่อนสิเว้าแนวนี้คือบ่ถามจาก คำ น้องเคยเว้าบ่ ว่า อยากมีชีวิต รู้อยู่แทนผู้ใดน้อง เปลี่ยนแปลง ความคิดอายได้ท้อได้ทา บ่มีกระสัง บ่หวังหาขอแค่มีอายอยู่นำมืออื่นสิเป็นจังใดก็ตามน้องบ่ได้ต้องการอิหยัง
เพลงโปรดแม่อุ้ม
ตำบักหุ่งต้มมาม่านึ่งปลาลวกผักจำแจ่วแค่อิ่มท้องก็มีแห้งแล้ว
ขอบคุณค่ะ
กินง่ายอยู่ง่ายคือหยัง จับมือกันสู้กันไปเฮ็ดใจใหญ่ๆทอสา และบ่เคยน้อยใจอีหยังที่หลังอย่าเว้าแบบนี้ ฮักคือฮัก สู้ซอยกันบ่เคยย้านสักนาที ก่อนสิเว้าแนวนี้คือบ่ถามจา น้องเคยเว้าบ่ว่าน้องอยากมีชีวิตติดหรูอยู่แพงผู้ใดน้องมา เปลี่ยนแปลงความคิดอายให้ท้อให้ทา
โอ้ยรถ
บ่มีกระสัง บ่มันกะขอแค่มีอายอยู่นำมืออื่นสิเป็นจังใดก็ตามน้องบ่ได้ต้องการอิหยัง
รถเขย่าสุดๆเลยพี่น้อง มวนบ่ ขอบคุณค่ะขอบคุณเข้าจอเข้าใจมาค่ะ ขอบคุณของขวัญนะคะเดินทางไป งานเปิดตัว รอบสื่อของหนังนะคะชีคำแอดไนท์
เคยเว้าบ่ ว่า อยากมีชีวิตติดหรูอยู่แพงผู้ใดน้องมา
ขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนแปลงความคิดอายให้ท้อให้ทางบ่มีกระสัง
สันเนี่ย
บ่มันก็
สัน
ขอแค่มี
มันบามันบา โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องบีบีค่ะ
แม่น
มีแต่เพลงซึ้งๆค่ะ มีแต่เพลงซึ้งๆค่ะ เราใกล้จะถึงปั๊มแต่งหน้าน้องแดงอยากมีวาสนาด้วยกันค่ะ
เรานั้นได้ ฟัง ต่อ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะพี่ปาขอบคุณนะคะ ขอบคุณในการเข้าจอเข้าใจถูกใจมีแต่เพลงชึ่งๆค่ะมีแต่เพลงซึ้งๆค่ะวันนี้ ช่วงนี้จะเป็นเพลงซึ้งเพลงให้กำลังใจ เกี่ยวกับเรื่องแบบ หลายๆเรื่องนะคะ เพลงซึ้งๆอีกหนึ่งเพลงค่ะเสียงแคนจากเมนชั่น <laughs> ซึ้งมากเลย แต่มันจะเสิร์ฟ ไลฟ์อย่างเดียวเลยค่ะไม่อุ้มไม่ถนัดทำคลิปค่ะ มา
อายบอก
มันสั่น
แล้วรักความเป็นอีสานได้บ่
จีวินหนากัน สวยแน่นอนค่ะคอยดูชุดด้วย
กลิ่นปลาแดกอายหอมบ่นอฟังลำแคนบ่นอเป็นลา
อันนี้เราเห็นมุมไกลใช่ไหม สวัสดีน้องมุกค่ะ มุกเอ้ยพี่เข้าไปคุยบ่ได้เด้อมุกอยู่ในหัน ศูนย์ว่าเอารูปผู้ชายลงดีไร
ชีวิต ต้นทุน
โซโลเซเลีย
บ่หลายหัวใจอีสาน ให้บอกว่า ต้องสอบให้
คนค่ะ
วิชา
วันนี้ธีมก็คือสีแดงกับสีฟ้าก็เลยเลือกสีแดง
ยังคือ เก่า
แม่นบ่หนูรถ
ละขอเสียงเกียรติยาวๆอยู่ส่งดาวขึ้นสู่ฟ้า
โอ้ยอย่าวิ่นหนาเด้อพี่น้องเลย
ศรัทธาเจ้า อย่า
ทางบดีค่ะ
ใจ
คำคมตั้งแต่ตี 4
ฝากสาวนาคนนี้ไว้
ไม่เห็นแล้ว
ในใจอยู่นิรันดร์กาล จากนี้ไปนั้นแสนนาน ให้ฮักฉัน เด้อแฟน
ประเด็นนี้มันจะลงไลฟ์แล้วนะคะจะเข้าห้องน้ำค่ะ อุ้มรักได้เกิดการทำงานแล้วเราไปเจอกันที่งานเลยนะคะ เพราะตุ้มอย่ายอมแพ้ไม่ยอมค่ะไม่ยอม แต่ว่าลูกยังไม่ได้เข้าไปดูว่าส่งรูปอะไรลงไปแล้วเขาถึงตัดออก เขาถึงทำโทษไม่อุ้มมาค่ะ ยูกิต้องเข้าไปดูค่ะ เขาบอกให้ยูกิเข้าด้อมหน่อยวันนี้ไปดูอะไรดีๆหน่อยว่าสัน
ตัวน้องเป็นสาวรุ่นแล้ว
เพลงหากินค่ะคุณละ
หุ่นห่างก็เหมาะบ่าวมาเกาะมาตอง
คุณบอลคะเต้นใส่เพลงนี้หน่อยค่ะ
แม่น้องทางละพันตึงบ่ยอมมาถึงไผมาตอบ
เต้นแบบสาวเตะค่ะ
บ่เฮือไกล
ให้โจทย์ยากจังเลย
ให้บอก ได้ ไปบ่ได้กลับคงบ่ได้ลำไปเป็นลูกไปน้องแต่คนงามมาขอยกกับมือไว้บ่าวเนื้อบ่าวตายอ๋อ
คุณเฟิร์สอยู่ข้างหลังค่ะ เป็ดน้องเขาได้ยังค่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้พี่นกดูให้
บ่พาบ้านนอกบ่าวมาหัวยอกตัวน้อง
พ่อไก่ฮอดปั๊มไปแล้ว
เติบ้าน
ก็เกินจะบอก
ฮะ
เดี๋ยวความสดเบิ้ง
คุณแม่จะไปท่าเมินละกลัวได้เคินเกินละกลายเป็นสาวเท่า
ยับบ่ปิดจังได๋ขอยจะเข้าห้องน้ำมา
สาวน้อยลำปาง คนงามผิวขาวรออายุถึงซาก่อนน้องปีจัน
เดี๋ยวขอไปน้ำ
ฮะ
เดี๋ยวขอไปน้ำ
ว้าย สิเพิ่นเข้าห้องน้ำน้ำข่อยพะนะ
ถ้าแม่เลิกถามหรือว่าบ่อยๆนะจ๊ะนี่น้องเป็นนักมวยนะแต่ว่า
อีน้องเป็นนักร้องนะ
ถ้าปะพ่อใจดีจะฮักจนวันตายจะบ่ลายใจ
เขาแพ้แล้วค่ะคุณตุ่มนะคุณวิลเลียมเขาแพ้ค่ะ
ไป มันปักบ่ใจ คิดอยู่อย่าหาว่าหนูอายเฮยจะล็อกคอตีเขาเลยจะขาดเลยเอ้ยพี่จัน
รับคาบออกมาเลยค่ะ ให้พ่อถือแม่
ขี่เงี้ยงกันอยู่นี่ละ
ฮะ
ขี่เงี้ยงกันอยู่นี่ละไป
ละน
เขา
เร็วกับ
า
จีบกันบอกทั้งหน้าน่ะขั้นทั้งหน้าสูงจะเข้าห้องน้ำไว้เขา
พ่อไป
หมาก็อยากเข้าห้องน้ำมีเพื่อนเข้าห้องน้ำ100 กว่าคนเลยนะไม่อุ้มมาซะ <laughs> เขาบอกให้แม่เอาไปนั่งเกียร์เอาไปนั่งอื่นจีแบบมีเพื่อน100 กว่าคนน่ะ
ตัวน้องเป็นสาวรุ่นราวอ้ออ้อหุ่นห่างก็มาบ่ามาเกาะมาตองแม่น้องทางละพัน
เดี๋ยวใจะเย็นๆเดี๋ยวไล่ไหมเดี๋ยวไล่ไหม
ถึงบ่ฮือไกลให้บอกได้ยุบไผบ่ได้กำคงบ่ได้ลำไป
ก็จะหากิน
ลูก
กิน
แต่คนงามขอยกมือไหว้เบ้าเนื้อเบ้าตาย
กินข้าวกันนะเจ้า ยังไม่ได้กินอะไรเลยก็เลยแบบเพิ่งกินจะอุ้มรักไปแล้วมันก็ไม่หิว
บอกว่าเมืองกรุงบอกว่าบ้านนอกบ่าวมาอู้มาหยอกตัวน้องก็เกินจะบอกอีแม่จะไปข้างเมินละกลัวได้เคินเกินละกลายเป็นสาวเท่าสาวน้อยลำปางหุ่นบางผิวขาวเราอายุถึง
ยูเทิร์นปะ
มีอีกบ้างน่ะ
สาวก่อนน้อพี่จ้า
มียูเทิร์นเหรอ
เดี๋ยวจะเข้าน้ำแล้วนะคะจะลาอะไรเดี๋ยวมาเจอกันที่กาญจนบุรี
เข้าจ้า ทั้งแม่เลือกทางยังมาไว้มวยนะจ๊ะ